สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ Open Noob TV นะวันนี้เราจะมาอยู่ในเซิร์ฟกับเซิร์ฟอะไรครับ คุณอ้ำครับ
RO89 ครับผม
ครับผมก็ตรงนี้ก็เป็นทีมงานของพวกผมนะครับ ที่ย้ายจากเล่นเซิร์ฟอื่นนะครับ ก็ <coughs> วันนี้เราจะมาโปรโมทเซิร์ฟกันนะฮะโดยการ เราจะมาบอกว่าของเซิร์ฟนี้นะครับมีส่วนมากเป็นราคาเท่าไหร่นะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูของกันก่อนนะครับอ๋อแนะนำคนก่อนคนกลางก็ชื่ออะไรครับ
ผมชื่ออ้ำครับผม
ครับผมจะฝากเฟซบุ๊กไหมครับ
ไม่ฝากครับ
โอเคครับ คน น้องเกมคนเดิมอะชื่ออะไรครับ
พี่เจมส์ครับ
จะฝาก Facebook หน่อยไหมครับ
ไม่ครับ
โอเคครับ คนที่สามครับผม
ครับผม
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อแชมป์ครับ
โอเคครับฝาก Facebook ไหมครับ
ไม่เป็นไรครับ
โอเคครับเดี๋ยวขั้นแรกเราไปดูก่อนที่เราจะเปิดกล่องนะครับ เราไปดูราคาของกันก่อน นะฮะ ก็ส่วนมากนะครับเป็น1 GC นะครับสไนก็ ฟาร์มได้เท่านั้นนะครับ ก็ไม่สามารถ ที่จะ คือตอนนี้ต้องฟาร์มนะครับ ไม่สามารถเปิดน่าจะเปิดกล่องได้ แต่เท่าที่ผมเปิดมาไม่น่าจะได้ครับ ก็ของ rare ก็มีเยอะแยะครับ ก็ฟาร์มัส ดำนะครับ50 GC แต่ฟาร์มบอสได้นะครับ ก็ไม่ต้องซื้อดีกว่านะฮะไปฟาร์มบอสดีกว่า ส่วนแม็กนะครับก็เป็นแม็ก มี1ดอลลาร์กับ1 GC นะครับ ถ้าแม็กสไนก็ประมาณ 20-30 GC นะครับผม ก็ประมาณนี้ แล้วก็มีแม็ก แม็กสตางค์คู่เปล่าวะเขาเรียกกันใช่ปะ เขาเรียกกันแม็กสตางค์คู่เปล่าวะ
ไม่เป็นไร
ไอ้แม็กที่สตางค์200อ่ะ
วอลแม็กวอลแม็ก
วอลแม็กนะครับ แล้วก็ส่วนดาบนะครับก็1 GC นะครับ1 GC หมดนะครับ ล่างๆก็จะเป็นดาบไอแลนด์นะครับ ก็เหมือนเซิร์ฟทั่วไปครับ มีพิเศษก็เขาเรียกอะไรเนี่ยอ่านไม่ออกไอสัตว์ช่างมัน แล้วก็มีอันนี้นะครับ ก็เหมือนเซิร์ฟทั่วไปครับ อันนี้ผมได้มาแล้วครับ เปิดกล่องได้ครับ แล้วก็ชุดเกราะนะครับ ก็มีความพิเศษก็คือ เกราะตรงนี้นะครับสามารถฟาร์มบอสได้หรือซื้อได้นะครับ ก็ในราคา150 GC นะครับ โอเคฮะ แล้วก็ของพวกนี้ก็ ซื้อได้หมดเลยครับ ก็มีข้างล่าง ตอนนี้กระเป๋าหมีอยู่ที่500 GC นะครับ สามารถกดซื้อได้ น้ำหนักอยู่ที่หลักน้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่วะ200ป่ะ
200 กิโล
200 ครับผม
ร้อย
ครับผม
กระเป๋าลิง
ช่วยช่วยพูดหน่อยก็ได้ครับ เดี๋ยว
กระเป๋าลิงนะครับไม่ใช่กระเป๋าหมีครับผม
น้ำ เอาเขาเรียกว่าเอาลิงเหรอเออนั่นแหละครับ
ครับ
ก็ DX นะครับอยู่ในราคา1 GC นะครับ เซิร์ฟนี่แปลกนะครับไม่มี bandage ขาย <laughs> ไม่มียาส้มกับยาฟ้าขายนะครับ ก็ โอเคฮะ
ลดนะลด
แต่อันนี้ผมว่าควรลดนะครับ อาหารใหญ่เนี่ยควรลดนะครับ คือเหลือสัก5 GC ก็ดี
ฟาร์มผีน้อยก็ได้แล้ว
ใช่แต่สำหรับคนที่แบบเหมือนผมอะคือผมเติมไป50 บาทไงแล้ว เปลือกกลัวเปลือง GC ครับฟาร์มผีน้อยนะครับแป๊บเดียวครับ เป็นร้อยครับ <laughs> กล่องแดงก็80,000ครับผม แต่โปรโมชั่นก็มีตอนนี้ครับ เติม50 บาทได้5กล่องนะครับ โอเคแล้วก็สามารถเสกรถได้ครับ โอเคกล้อง scope ทุกอย่างก็เป็น1ดอลลาร์หมดเลยนะครับผม
100 GC
โอเคฮะ 1ดอลลาร์ไอ้บ้า โอเคเดี๋ยวขั้นต่อไปครับเดี๋ยวเราจะมาเปิดกล่องกันนะฮะ
ลด
<coughs> ก่อนเราจะเปิดกล่องนี่ เราจะต้องทำไงก่อนครับทุกคนครับ
กราบพระก่อนครับ
เอ้ย อ๋อกลับพระกลับยังไงครับต้องทำความเคารพยังไงบ้างครับ
แบบนี้ครับแบบนี้ครับ
โอเคครับ3 ครั้งใช่ไหมครับ
ครับผม
เราจะเปิดกล่องดีไปหากล่องไม่ดีหรือกล่องไม่ดีหาไปกล่องดีครับผม
ไม่ดีไปดีดีกว่า
โอเคฮะเดี๋ยวเรามาดูกล่องแรกกันเลยดีกว่าครับกล่องซีกล่องนี้นะครับสามารถฟาร์มบอสได้นะครับ แล้วก็กล่อง premium box นี่ก็ฟาร์มเซอร์พรีเมียมเท่านั้นครับหรือ drop จากซอมบี้น้อยนะครับ อัตรา drop ผมไม่มั่นใจฮะ เดี๋ยวเราไปเปิดดูเลยดีกว่าครับ โอ้ ก็ทำการ drop ทิ้งอย่างรวดเร็วครับ <laughs> M16
โอ้โห
เอานี้
โอ้โหอย่างแรงครับผม
กล่องที่2โอ้โห ร้องไห้ครับ double คือผมฟาร์มนี้เป็นชั่วโมงนะครับยังไม่ได้สักกล่องนะ โอเคเรามาดู normal box นะครับที่ drop จากบอสนะครับกล่องแรกโอ้โหร้องไห้เลยกู ฮะกล่อง 2นะครับ
อืม
AN ครับโอเคครับพอใช้ได้กล่อง3 SRG ครับ โอ้โหอันนี้ก็ร้องไห้ไปฮะ P90ก็ร้องไห้ครับเดี๋ยวไม่ต้องห่วงนะครับแอดมินไม่ต้องแบนผมนะครับทีมงานผมเก็บสิเฮ้ยเก็บ เก็บโอ้โหเดี๋ยวกูโดนแบนอีก โอ้โห โอ้โห เฮ้ยหมวกนี้มีขายเปล่าอ่ะฮัลโหลดูดิดูดิดูดิ
ได้ครับผม
นี่ดูด่วนเลย
เอ้ ย
ดู
ไม่มีไม่มี
หมวกในเซิร์ฟแท้นะหมวกโจร
ไม่มีไม่มี
ไม่มี
อ้าวแล้วครับโอ้โหเราได้ของดีมาแล้วฮะ หมวกอันนี้นะครับผมโอ้โห หนึ่งอย่างครับสุดยอดมาก โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูต่อไปเลยดีกว่าครับ เซ็งเลยโอ้โห crossbow นะครับ
มีพานหมอกครับ
ไฟครับผม หมวก M9 มึงยังมา M9 อีกแล้วเหรอ เฮ้ยมีชักมีขายไหมฮัลโหล
ไหน
มีอะไรนะ
มีกันไกลมีกันไกล
มี
น่าจะมีนะครับ
มี
มีครับผม
1 GC
อ๋อเดี๋ยวเราเก็บไว้ดีกว่า ฟันเร็ว
เอาให้ฟัง
โอเคต่อไปเป็นกล่องนี้นะครับเดี๋ยวเราต้องโชว์กล่องก่อน เฮ้ยถ้าเลื่อนเนี่ยมันจะไปโอเคเดี๋ยวเรากดแบบนี้บ้างดีกว่าเปลี่ยนสไตล์การเปิด นะฮะ ขั้นแรกเราต้องเอาของไปบังให้หมดนะครับแล้วเราก็ทำการ หงายขึ้นฟ้าแล้วก็กดนั่งแล้วก็กดเปิดนะฮะ SRG ครับผม เฮ้ยไอ้เหี้ย
ได้อะไร
อะไรครับผม
มาวะ
50 GC
แม่
50 GC
เอาไง
<laughs>
พี่ไอ้มาถ่ายให้ผมดู
โอ้โห ไหนว่ามัน50 GC จริงเหรอวะ
จริง
ไหนวะตรงไหนวะ ไม่อยู่ตรงไหนวะ อ๋อเจอแล้วโอ้โหควย
โอ้โห จริงครับ 50 cc ครับผม
แรงมากเลยนะแซกปืนนั่นน่ะแรงมาก
ปวดจิตเลยกู
AR ใส่ลายครับ
เอ้ยปืนนี้ ยังไม่มีคนฟาร์มได้นะครับตอนนี้ โอ้โห
ใช่เหรอ
เกมฟาร์มได้เมื่อกี้นี่
เอาไง
R93
โอเคครับต่อไปเป็นแบบว่ากล่อง hardcore ที่สุดในตอนนี้นะครับก็กล่อง rare นะครับซึ่งผมตั้งแต่ผมเล่นมาครับก็มีผมกับเพื่อนผมนะครับฟาร์มได้กันคนละกล่องนะครับ
กล่อง
ก็กูฟาร์มมาหลายชั่วโมงมากก็ยังไม่ได้เลยเพิ่งมาได้เมื่อกี้นะครับก็เรามาทำการ
กูฟาร์ม 20 นาทีกูได้กล่องหนึ่งแล้ว
เปิดเลยดีกว่านะฮะ
กล่อง
<coughs> ใครเป็นคนเปิดอ่ะหรือพี่จะเปิด
มีกี่กล่อง
มีกล่องเดียว
เออไม่ดิ
พี่เลย
ขอเปิดขอเปิดเฮ้ยมึงเปิดเลยมึงเปิดเลยดีกว่า
เอ้ยแต่ท่านผู้ชมเขาจะไม่เห็นเดี๋ยวพี่เปิดเอง
เปิดเลยเปิดเลย
ก่อนจะเปิดเรา
เออ
เปิดเลย
ต้องวนมาวนก่อนเราต้องมาวนอันนี้ก่อนให้เป็นเลข8นะฮะ เราต้องมาวนอันนี้ให้เป็นเลข8นะครับให้ครบหนึ่งรอบนะครับ โอเคครบแล้วเราต้องไปที่เครื่องบิน เราต้องไปอยู่กลางเครื่องบินนะครับเพื่อจะเปิด โอเคฮะพร้อมกันหรือยังครับทุกท่าน อ้าวเงียบกริบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับเราอยู่คนละปีกนะครับ
อ๋ออยู่คนละปีกโอเคโอเคมาเพิ่มเราเอาแล้วนู่นทำอะไรวะน่ะโอเคเราเปิดเลยดีกว่า
ปิดวงล้อม
เราไม่รอนะครับโอเค
เฮ้ย
นับหนึ่งสองฟึ่ม เฮ้ยฮันนี่น้ำมีขายเหรอวะ
ไม่มี
ไม่มี ของแร
ก็
ไม่มีในร้านค้าเลย
ผมแนะนำให้ทุกคนนะครับการมีใต้ไมเดียว
แต่ว่ามันต้อง
ผมแนะนำให้ทุกคนนะครับการฟาร์ม ผมจะไม่แนะนำว่าฟาร์มเมื่อไหร่ดีที่สุดนะครับแต่ผมจะแนะนำว่าการฟาร์มที่ดีที่สุดคือคุณต้องใจเย็นๆนะครับไม่ใช่
แนะนำของฟาร์มแซดตรงนี้
อ๋อแนะนำของฟาร์มโอเคเราไปแนะนำเอ้ยใครมีชุด Special Force มั้งวะไปเอาชุด Special Force ดิ มีใครมีหัวมั้งใครมีหัวเอาออกมาก่อนก็เรามาแนะนำของฟาร์มก่อนนะฮะก็ตอนนี้ยังฟาร์มได้อยู่นะผมฟาร์มได้หลายชุดหลายเซตแล้วล่ะ เอาหัว Special Force ออกมา
บ้านใครหมาเห่า
เฮ้ยไม่ใช่หัว Special Force ไอชุดนั้นนี่
ชุด
ชุด
Special Force เซิร์ฟแท้ Protect เวล5 RDTA
โอเคไม่เป็นไรเอาแค่นี้เนี่ยแค่นี้เนี่ยประมาณนี้ก็พอSP5 ก็ของ drop ตอนนี้นะครับที่ rare ที่สุดนะครับก็จะเป็น DTA กับ SP นะครับสำหรับ snipe ก็ได้ยากเหมือนกันนะครับผมมีอยู่4กระบอกอย่าง SP5 แล้วก็ DTA มีอยู่2กระบอก ส่วนชุดนี้ก็ อัตรา drop ดีกว่า snipe อีกนะผมมีอยู่ 7-8 ชุดอะให้แจกไป 3-4 ชุดแล้ว แต่ชุดนี้นะครับก็อันที่ rare สุดก็คือตัวนี้หายากมาก นะครับ
ปาล์มหลายตัวเลย
ต่อมาก็จะเป็นAWP นะครับหัวนี่หาง่ายมากนะครับหัวสำหรับหัวชุดIntel นะครับ ก็ <coughs> พูดกันหน่อยดิครับผมพูดกันหน่อยครับอย่างเงียบครับ
ครับผม
ครับผม
ครับผม โอเคแล้ววันนี้ครับ
<laughs>
Open Noob TV นะครับสำหรับเซิร์ฟเซิร์ฟอะไรครับผม
RO 98
RO89
RO89 ครับผม
89 ครับ
เซิร์ฟ RO89 ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe นะครับ กับซับ channel ผมนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดี